สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทายดวงให้กับคนราศีธนูลัคนาธนู ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนที่เกิดลัคนาธนูก็ดูได้ ราศีธนูก็ดูได้ ใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาเจอกันเป็นประจำทุกเดือน ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง และฝากกดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้กัน ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ จนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัว ท่านใดท่านไหนสนใจดูดวงกับ Somma Taro ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ย้ำส้มมะพยากรณ์ เพราะว่าหลายๆคนถามมาแบบถามมาเยอะมาก พิมพ์คอมเมนต์มาถามบอกตรงนี้อยากดูดวงทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ สามคำถามทั่วไป ห้า ห้า อ่า ห้าสิบเก้า บาท สามคำถามเรื่องทั่วไป ห้าสิบเก้า บาทนะ ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นดวงความรักเฉพาะเจาะจง สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เปิดพื้นดวงสถานการณ์โดยรวมทั่วไป ไม่จำกัดคำถามนัดเวลาโทรคุยได้กรณีแพ็กเกจ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ทักมาอย่าดึกจนเกินไปนะ Facebook ส้มมะพยากรณ์ยินดีให้บริการนะคะอ่ะ เข้าสู่เดือนเกือบจะสุดท้ายละ เกือบจะสุดท้าย เกือบจะสิ้นปีละ ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ออกมาเป็น The Magician สองดาบ ราชาถือเหรียญ เก้าเหรียญ เด็กถือถ้วย เจ็ดดาบ แล้วก็ The Hangman ห้าไม้เท้า อัศวินขี่ม้าถือเหรียญ และไพ่สรุปออกมาเป็นสิบไม้เท้า เดือนนี้โดดเด่นเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีธนู ลัคนาธนู เงินส่วนแบ่งเงินมรดกตกเบิก เงินที่เกิดจากการร่วมทุน ลงทุน เงินที่เกิดจากการติดต่อค้าขาย หรือเงินที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ส่วนแบ่งการขายทรัพย์สินที่ดิน ประสบความสำเร็จดี เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับในเรื่องของการเงิน ชาวราศีธนูเนี่ย แม้ว่าจะมีเรื่องให้อึดอัดใจอยู่บ้าง ลำบากใจอยู่บ้าง เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความลำบากใจ คิดไม่ตก หรือบางครั้งเหมือนเดินทางมาเจอทางแยก คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ ไม่รู้ว่าจะซ้ายหรือจะขวา บางครั้งเราชั่งน้ำหนักดูแล้ว เปรียบเทียบดูแล้ว สิ่งหนึ่งก็ดี สิ่งที่สองก็ดี เพราะฉะนั้นคิดพิจารณาให้รอบคอบ ไม่ว่าคุณจะคิดและตัดสินใจด้วยสิ่งใดเลือกสิ่งไหน ย่อมนำมาซึ่งสิ่งที่ดี ความเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะว่า ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับข่าวดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากดดันตัวเองมาก เรื่องบางเรื่องใช้เหตุผลอย่างเดียวไม่ได้ อาจจะต้องถามใจตัวเองด้วย และ The Magician อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ Sixth Sense หรือลางสังหรณ์เข้ามาร่วมด้วย ภาระหน้าที่การงานสำหรับคนที่ทำงานช่วงนี้เนี่ย งานเหนื่อย งานเหนื่อย งานหนัก งานล้นมือ หลายท่านเนี่ยต้องแบกรับภาระในเรื่องของหน้าที่การงาน ประกอบกับการทำงานร่วมกับคน เหนื่อยนะ เหนื่อยทั้งงาน เหนื่อยทั้งคน บางครั้งบางที่บางกรณีต้องอดทน อดทนรอคอยเวลา อดทนรอคอยโอกาสนะ แต่คุณจะได้รับโอกาสนั้นแล้วคุณจะสำเร็จ กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของทัศนคติ ห้าไม้เท้าบางครั้งบางคนทำงานอยู่คนเดียวไม่ได้รับความร่วมมือ บางครั้งบางคนทัศนคติเพื่อนร่วมงานขัดแย้งกัน คิดเห็นไม่ตรงกัน คิดเห็นต่างกัน ทำให้อึดอัดใจลำบากใจ ดังนั้นเจ็ดดาบเข้ามาเนี่ย สังคมจอมปลอม คนปากหวานก้นเปรี้ยว คนไม่จริงใจ เราจำเป็นต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น ถ้าพูดเป็นภาษาหยาบคาย ตอแหลมาฉันก็ตอแหลกลับไม่โกง ในเมื่อสังคมมันจอมปลอม เราก็จำเป็นต้องอยู่ปลอมๆกันแบบนี้แหละ น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก เดือนนี้คนราศีธนู ขอให้เป็นผู้ฟังที่ดีมากกว่าผู้พูดนะ เป็นผู้ฟังฟังเยอะๆ จำไว้อย่างหนึ่งว่าใครพูดก่อนเสียเปรียบ เราปล่อยให้เขาพูดก่อน เราจะได้รู้ว่าเขาคิดอย่างไร ถ้าทัศนคติมันไม่ตรงกัน ก็จำเป็นต้องเสแสร้งแกล้งทำ ก็ตามนั้นตามน้ำไป อย่าไปชักใบให้เรือเสีย หรืออย่าไปหักด้ามพาด้วยเข่า ไม่เกิดปัญหาไม่ทะเลาะกัน อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด หรือถ้าเราต้องการการร่วมมือ ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือ บางครั้งก็ฝืนความรู้สึกนิดนึง ตอแหลให้เป็นแล้วเราจะอยู่ให้ได้นะคะ การงานประสบความสำเร็จดี แม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้าง มีเรื่องให้ลำบากใจอยู่บ้าง หรืออาจจะสะดุดติดขัดบ้าง แต่ท้ายที่สุดเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนเอาตัวรอดได้เก่ง รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางนะ The Magician พรสวรรค์อะไรหลายๆอย่างในตัวคุณ โดยเฉพาะพรสวรรค์ในเรื่องของการพูดการเจรจา ใช้วาจาให้เป็นประโยชน์ บางครั้งเราก็จำเป็นต้องเป็นคนปากหวานก้นเปรี้ยวบ้าง แต่มันจำเป็นต้องทำเพราะเราได้รับผลประโยชน์ทำไปเถอะ นาทีนี้เห็นแก่ตัวได้ก็เห็นแก่ตัวนะ ไม่ต้องไปคิดมาก คนเราเนี่ยรักใครรักได้ แต่อย่าลืมรักตัวเอง ส่วนภาระหน้าที่อะไรที่มันโหมหนักมากเกินไป ทำงานจนนิ้วล็อก ทำงานจนไหล่ทรุด ทำงานจนปวดหลังปวดเอว กระดูกต้นคอกระดูกแบบว่า เอวหลังไหล่เคล็ดขัดยอก ปวดตึงเมื่อยไปหมด ทำงานจนตาลายข้าวไม่ได้กิน ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นนะคะ แบ่งสรรปันส่วนเวลาให้ดี เวลาไหนต้องตั้งใจทำงาน เวลาไหนควรพักผ่อนให้เต็มที่ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินอาจจะสะดุดติดขัดบ้าง แต่ท้ายที่สุดยังลื่นไหลยังไปได้อยู่ หลายคนมีเกณฑ์ได้มรดกทรัพย์สินที่ดินหรือส่วนแบ่ง งานเจรจาค้าขายนายหน้ากินคอมมิชชั่น หรืองานอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ งานที่เกี่ยวข้องกับการใช้วาจา งานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปากประสบความสำเร็จดี เรื่องการเงินอาจจะมีเรื่องหนักใจลำบากใจอยู่บ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วอะมันจะมีเรื่องดีๆในเรื่องของเงินเข้ามา เตือนเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการรักสนุก การกินการเที่ยว การใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย คุณเป็นคนหาเงินเก่ง The Magician เนี่ย หาเงินได้ง่าย หาเงินได้เก่ง มีเรื่องของข่าวดีทางการเงินเข้ามารอคอยมานานแสนนานแล้วไม่ได้สักทีรอเงินก้อนตรงนี้ รอเงินตกเบิก รอเงินส่วนแบ่งจะสำเร็จสมหวังดังใจ แม้จะมีอุปสรรคสักเล็กน้อย แต่จะได้เงินสำเร็จสมหวังดังใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาระค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันแบกไว้บนบ่า มันเป็นภาระกับเราทุกอย่าง มันเต็มกลืนจริงๆนะ อดทนอีกสักหน่อย มันจะหมุนได้ มันจะบริหารได้ ถึงแม้ว่ายังไม่มีเงินก้อน ไม่มีเงินเก็บ ถึงแม้ว่ายังต้องรับซ้ายจ่ายขวา แต่โดยรวมแล้วยังไม่แย่นะ ยังแบกรับภาระตรงนี้ได้ ยังหมุนได้ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนราศีธนูนะคะ ต่อไป เรื่องของความรัก ช่วงนี้คนมีคู่จะเหนื่อยหน่อย งานก็เหนื่อย ความรักก็เหนื่อย คนรักเจ้าชู้ คนรักนอกใจ คนรักไปกับคนอื่น ไปกับหญิงอื่น ไปกับชายอื่น มันมีเกณฑ์ว่าลับๆไม่เปิดเผย มีเรื่องของการทำอะไรลับหลัง หรือในเรื่องของการมีชู้มีกิ๊กแอบแฝง เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้มันจะมีเรื่องให้หนักใจลำบากใจ หรือบางท่านจับปลาสองมืออยู่เลือกไม่ได้ มีคนรักสองคนคบกันทีเดียว คบซ้อนเป็นเรื่องของเราสองสามคนอึดอัดใจเหนื่อยใจ ดังนั้นเนี่ย ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องพิจารณาการจับปลาสองมือหรือการคบซ้อนหรือการเจ้าชู้นอกใจการมีชู้มีกิ๊กเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้ใครมีความสุข ดังนั้นตัดสินใจเลือกเอาจะเอาคนไหนอยู่กับใครแล้วดีอยู่กับใครแล้วมีความสุขหรือเราไม่เลือกใครเลยก็ได้ถ้าไม่เลือกใครเลยก็ได้ก็ต้องต่างคนต่างปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเหมือนคนโสดตอนนี้สนุกสนานกินเที่ยวลันลาปาร์ตี้ไปไม่ต้องยึดติดไม่ต้องผูกมัดกับใครนะชิลๆถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีคู่ถ้าคนยังไม่พร้อมที่จะรักใครแบบจริงๆจังๆอ่ะก็สนุกสนานลันลาให้เต็มที่แล้วอย่าจับปลาสองมือท้ายที่สุดอ่ะการนอกใจไม่ได้ส่งผลให้ใครมีความสุขบอกไว้แค่นี้เตือนไว้แค่นี้ระมัดระวังปัญหาระมัดระวังความขัดแย้งที่เกิดจากการเจ้าชู้นอกใจคนโสดลันลาไปก่อนถ้าลำบากใจกับการที่จะตัดสินใจเลือกใครก็อาจจะต้องให้เวลาตัวเองมากกว่านี้สักหน่อยนะส่วนช่วงนี้ใครที่คบพ่อม่ายแม่ม่ายใครที่คบคนต่างถิ่นต่างชาติแดนไกลให้ดูให้ดีๆอย่าไว้ใจใครช่วงนี้ความรักตอนนี้มันมากับความไม่ซื่อสัตย์คนราศีธนูลัคนาธนูต้องดูให้ดีอย่าไว้ใจใครอย่าเชื่อใจใครมากนะช่วงนี้โฟกัสไปที่เรื่องเงินเรื่องงานมันมีเรื่องต้องภาระมันมีเรื่องต้องมันเป็นภาระมันมีค่าใช้จ่ายมันมีเรื่องที่ต้องสะสางเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆช่วงนี้เอาเวลาไปโฟกัสที่เรื่องเงินเรื่องงานจะดีกว่าส่วนเด็กจบใหม่ช่วงนี้อาจจะได้ทำงานไม่ตรงสายนะเรียนจบอีกอย่างหนึ่งได้ทำงานอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องอึดอัดใจไม่ต้องลำบากใจถ้ามันคว้าไว้ได้มันเป็นงานสร้างรายได้ให้เราก็ทำไปก่อนไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดมากช่วงนี้ทุกปัญหามีเข้ามาก็ขอให้แก้ผ้าเอาหน้ารอดใช้ปฏิภาณไหวพริบใช้พรสวรรค์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ สิ่งหนึ่งก็คือ การหลีกเลี่ยงปัญหาและความขัดแย้งไม่ทะเลาะกับใครดีที่สุดอย่าไปต่อความยาวสาวความยืดสุขภาพระมัดระวังหลายคนมีเกณฑ์ได้ผ่าตัดหลายคนมีเกณฑ์ได้อ่า เข้ารับการรักษาจริงๆแล้วถามว่าป่วยหนักไหมจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ป่วยหนักแต่ก็ต้องระมัดเรื่องความเครียดความดันเส้นเลือดในสมองหรือโรคที่เกี่ยวกับข้องกับความคิดความเครียดไมเกรนต่างๆหรือปัญหาสายตาส่วนไออาการปวดเมื่อยปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ปวดต้นคอปวดกระดูกหรือทำงานพิมพ์งานจนนิ้วล็อกทำงานจนตาพร่าตาเบลอสมองไม่ได้พักผ่อนช่วงนี้ก็อย่าลืมกินให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอเสริมดวงด้วยการบูชารัชกาลที่ห้าเสริมดวงการเงินและการงาน และอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรติดๆขัดๆไม่ค่อยราบรื่นก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะมีเรื่องให้เราต้องแบกรับมีความรับผิดชอบเข้ามาหลายๆอย่างแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณไม่ต้องเครียดจนเกินไปไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไป ใช้ชีวิตให้สนุก ใช้ชีวิตให้มีความสุข และเดือนนี้ต้องคิดต้องตัดสินใจอะไร เหตุผลอย่างเดียวไม่ได้ มันจะมีในเรื่องของ Sixth Sense สัมผัสที่หก หรือลางสังหรณ์เข้ามา ซึ่งลางสังหรณ์ของคุณเชื่อถือได้ใช้ประกอบการคิดและใช้ประกอบการตัดสินใจได้ วันนี้ส้มมะลาไปก่อนเป็นกำลังใจให้ อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวลมาก ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ ถ้าลังเลใจคิดไม่ออก จะมีคนช่วยคิด มีคนให้คำแนะนำ หรือมีที่ปรึกษาสามารถทำให้เราพบทางออกพบทางสว่างได้ หรือถ้าหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้ จงเชื่อเซนส์และเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเอง วันนี้ส้มมะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ